สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้ผมจะพาไปที่ถิ่นฐานนะครับผม เพราะว่ามันให้ของอันนี้มาคืนเว้ย นี่สายเหล็กกับไอเสาสัญญาณคืนนะครับ ไม่รู้มันจะเกิดอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันแจกมาหรือเปล่า ผมไม่ชัวร์นะครับ ต้องไปดูก่อน โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้เอ้ย มันลด เหมือนลดวัตถุดิบลงนะครับ ปกติมันใช้แค่ มันใช้30หรือเปล่า แต่ก่อนมันใช้30แล้วมันลดเหลือ10นะ แต่กดรวบรวมไปแล้ว เฮ้ย มันให้อัพ2รอบหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ข้างในก็อัพขึ้นมานิดนึง อันนี้เสาสัญญาณใช้4เหมือนเดิม อันนี้5เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปดูตรงนี้ สายเหล็กใช้10รอบนี้ โอเค ผมดึงมาใส่เลยแล้วกัน สรุปไปเลยแล้วครับ ผ่านแล้ว แล้วก็ให้ไปคุยกับ คอนเนอร์เหรอ ใครคือคอนเนอร์วะ คนนี้ปะ อันนี้เหมือนเพิ่มของขึ้นมาอีก คือเราต้องสร้างถิ่นฐานให้เสร็จหรอวะ เราถึงจะหาของไอ้พวกนี้อัพได้เนี่ย ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับผม ยังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย โอเค ไปตาม quest เลยแล้วกัน ถ้างั้น มันบอกให้ไปหาท่าเรือ ท่าเรือตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่าวะ นี้ปะ ไม่ใช่ อ๋อ รู้ละ น่าจะเป็นท่าเรือที่สร้างเรือนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมกลับไปเอาของที่บ้านแป๊บนึง ทางเต็มนะครับผม เอาเสาสัญญาณเก็บไว้ก่อนนะ ว่าไปที่เนี่ยมันมีโอกาสของตกแล้วของหายด้วยนะครับ กว่าจะได้นี้ ลงตั้งนานนี้ มันมีที่ทำปูนนะครับ ผมก็เลยเอาวัตถุดิบไปทำไอ้นั่นด้วย ทำปูนแหละอาหารก็น่าจะพอแล้วนะ โอเค ไปเลยดีกว่าครับผม นี่นะครับ ที่ท่านะครับท่าเรือ ลงแบบมาราธอนมากเลยนะครับผมตอนนี้ ลงทุกอย่างที่ลงได้ครับ แต่ตอนรีมันรีพร้อมกันหมดทุกแมปเลยนะ ก็เหนื่อยอยู่นะครับผมถ้าลงให้ครบทุกอย่างนะ โอเคเข้ามาในท่าเรือแล้วนะครับ มันบอกให้ไปที่ไหนเนี่ย หาช่องทาง จะบอกนะให้ลงไปดันท่อน้ำเสียนะ โอ้โห หยาบแล้วครับ เติมปูนก่อนนะครับปูนเนี่ยทำจากตรงนี้นะ นี่ ส่วนทรายก็ต้องมีเรือก่อนนะครับถึงจะไปหาได้นะ โอเคใช้เข้าไป ยังไม่ทำอะไรอ๋อน้ำ โอเคเก็บไว้ตรงนี้แหละ ไปที่ท่อน้ำกันเลยนะครับ โอเคลงไปที่ท่อน้ำมาเลยนะครับผม ท่อน้ำนี่เราต้องมีหม้อปั่นไฟก่อนนะตรงนี้เห็นปะ ต้องเอาหม้อปั่นไฟมาวางก่อนนะครับถึงจะลงไปได้นะ โอเคลงมาแล้วนะครับผม เคลียร์ผีไปก่อนครับผมก่อนอื่น ผีมันจะมุดออกมาจากท่อเรื่อยๆนะครับ ท่อละ3ตัวบางทีก็เจอเงือกนะ ไอตัวที่ชื่อเงือกป่าหรือเปล่าอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ ผีตัวนี้ก็มันจะตีเป็น มันไม่ใช่รอบตัวนะครับเป็น เส้นตรงออกไปอะครับ อาวุธก็มานิดเดียวนะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ ไปตรงนี้ ตัวนั้นมันจะ skill ติด bug นะ เป็นตัวเน่าเปื่อยอะ ต้องลากออกมากันครับผม ดอกละ20นะ skill แรงอยู่นะเนี่ยทะลุเกาะด้วยนะครับผม เห็นสะพานด้านข้างผมปะเนี่ย สะพานมันจะลงได้นะครับ ถ้ามันไม่พังนะแต่เหมือน เจอแต่ตัวพังเลยปกติมันจะต้องมีที่เปิดอยู่2สะพานนะครับถึงจะขึ้นไปได้ที่เป็นบันไดอะ เพื่อที่จะไปหา ไอ้ปั๊มน้ำกับ ใบพัดเรือ เพื่อใช้ในการสร้างเรือครับ มันเป็นดันอีกดันหนึ่งนะ อันนี้ก็ปิดนะครับผม เหมือนของของผมที่เอามามันเหมือนจะไม่พอนะครับ อาวุธไม่พอแน่นอนครับผมเหลือนิดเดียว งั้นเดี๋ยวขอกลับไปเอาที่บ้านแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา อีกทีตอนที่ผม มา ที่ท่าเรืออีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคกลับมาในท่าเรืออีกรอบหนึ่งนะครับผม ลงไปใหม่เลยครับผม อุ้ย อะไรวะขึ้นกำลังเชื่อมต่ออีกแล้ว แต่แปลกมากเลยถ้าขึ้นการกำลังเชื่อมต่อทีไรแต่ผมชอบตายทุกทีนะครับผม มาไปกันต่อเลย ตาย เนี่ยครับมันมีสะพานทางขึ้นอันนี้ต้องซ่อมหรือเปล่า ยังไม่ได้ซ่อมนะครับผม ก็ลากผีไป 3ตัว 4ตัวนะ ตีไปแล้วผม ได้ยางดำแล้วก็แผนที่ แล้วก็แก้ว กระจกนะครับผมกระจกหรือแก้วนี่แหละ บางคนก็เรียกกระจกแต่ว่าชื่อมันคือแก้ว มันก็ชิ้นเดียวกันนั่นแหละ <laughs> ฟาร์มที่นี่เลยนะครับ กระจกอะ ดีกว่าเราจะไปทำเองนะครับถ้าทำเองมันได้อยู่แต่ว่ามันก็ช้าครับเอา โต๊ะไปทำเหล็กดีกว่า ลงดันแล้วครับผมแป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้ว รอบละประมาณ6แผ่นน่าจะได้อยู่นะผมว่าถ้าดันครบทุกอย่างครับเปิดทุกกล่องอะ เปิดไว้ก่อนนะผม เนี่ยได้แล้วเนี่ย เป็น3อันแล้ว บักได้อยู่นะครับบักกำแพงได้อยู่แต่ว่าซอมบี้ตีไม่แรงเท่าไหร่นะ ตรงนี้มีอะไร เอ๊ะได้ยางดำกับกระจกมาอีก ยางดำแต่ก่อนหาประกอบ ATV นี่โหยากมากเลยนะ กว่าจะได้แต่ละแผ่นนะครับผมต้องเอาชิ้นส่วนยางอะชิ้นส่วนยางดำอะ ไปทำที่เครื่องบดหรือเปล่า20 อันอะได้1ชิ้นนะครับผมกว่าจะได้ครบ ไม่งั้นก็ต้องลงมาเกอร์บี แต่อันนี้ถือว่าดีนะครับได้แป๊บเดียวก็ได้แป๊บเดียวก็ได้แล้วตรงดัน ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้มีไอ้อ้วนครับน้อง น้ำนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งเว้ยมันตีแรงมากเลย น่าจะอยู่ห้องสุดท้ายนะครับ เลย แสดงว่าสะพานบันไดเนี่ยมันขึ้นหมดขึ้นไม่ได้สักอันเลยครับเนี่ย บันไดข้างๆผมอะ เราต้อง รอให้มันรีใหม่นะครับผมแล้วค่อย ขึ้นไปกัน รอบนี้มันน่าจะเป็น quest อะครับ น่าจะไม่ให้ขึ้น โอเค เปิดประตูไว้ก่อนนะครับทางหนีที่ไล่เรา เวียนไอตัวนี้ตีแรงนะครับ ไอเจ้าบ้าเนี่ย เจ้าบ้าจริงๆมันก็บ้าจริงๆนั่นแหละ ตีโคตรแรงเลยครับผมเลือด500ตีรัวด้วยตรงนี้บักกำแพงได้นะครับ กระทืบรัวๆเลยว่ะกระโดดรัวๆเลย ตีไปเรื่อยครับผมแลกกันไปเรื่อยๆช้าหน่อยนะครับผม แต่มันต้องหลบครับผมไม่งั้นมันตีเข้าแรงเกินอ่ะ มีตัวเดียวนะครับที่ตีเบาแต่ไอ้อ้วนหนองน้ำตีไม่แรงนะ โอเคตายไปหนึ่ง แต่ตัวนี้ ตัวเดียวนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม อุ้ยได้อันนี้ด้วยว่ะ ใยหินนะครับ อ๋อใยหินมัน drop จากตรงนี้นี่เอง ใยหินกับปั๊มน้ำโอเคได้ปั๊มน้ำมาด้วยแต่ว่ามันขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะครับ แสดงว่ามันต้องเพิ่มที่ดันนี้ให้เพิ่มแน่เลยว่ะทุกคน โอ้โห ใยหินมันใช้เท่าไหร่6 อันหรือเปล่า ได้มา3นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับมันจะยาวเกินนะครับบ๊ายบายครับ